การที่เราจะขอพรสวรรค์ได้เราต้องส่งบุญให้เบื้องบนก่อน
สวัสดีครับ ถ้าหากเราพูดถึง เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คนที่เป็นสายมู แล้วก็สายบุญเนี่ย เขาจะมีความเชื่อ สังเกตดู คนบางคน หน้าที่การงานเนี่ย ไปที่สวย แต่อยู่ๆนะ ชีวิตพลิกผัน นักธุรกิจคนหนึ่ง มีเงินไม่ต่ำกว่า 20 ล้าน ภายในระยะเวลาเพียงปีเศษ เงิน 20 ล้านเนี่ยหายวับไป เพราะอะไร ไปลงทุน ไปเทรดหุ้น สุดท้าย ต้องมาขอเศษตังค์เพื่อนน่ะกินข้าว จุดจุดหนึ่งก็คือตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะ รับสภาพปัจจุบันไม่ไหว คือตัวเองเนี่ยยังยึดติดอยู่กับเคยมีเงิน 20 ล้าน เหตุการณ์ในอดีต ในเรื่องของ อดีตชาติ มันมีอยู่จริง เราไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าเราไปทำกรรมเวรกับใครไว้บ้าง แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากมีความเชื่อ มีความศรัทธา และ ต้องการอยากจะรู้ว่า เมื่อชาติที่แล้ว หรือย้อนไปหลายๆชาติ เราทำเวรกรรมไว้ กับเจ้ากรรมนายเวรจำนวนเท่าไหร่ เพื่อนๆติดต่อท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าสำนักอสมบารมีพ่อแก่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ให้ท่านอาจารย์คมนะครับตรวจดวงชะตา ซึ่งค่าตรวจดวงชะตาของท่านเนี่ยถูกมากเพียงแค่200 บาท ซึ่งดวงชะตาที่กำหนดแล้วท่านอาจารย์คมเห็นชัดเนี่ย จะรู้เลยว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อรู้จำนวนของเจ้ากรรมนายเวรแล้ว พิธีซึ่งถือว่าได้ผลนั่นก็คือพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวรครับ ท่านอาจารย์คมเนี่ยจะแนะนำเลยว่าจะต้องไปทำกี่ครั้งกี่ครั้งที่วัดบางกุ้งใต้ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี หลายคนนะครับไปทำพิธี ปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเนื่องจากอะไรเนื่องจาก เป็นพิธีที่ถูกต้อง และเจ้ากรรมนายเวรนะยอมยกโทษให้ ไอ้ที่ติดติดขัดขัดอะไรก็ตามหลายคนคิดว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไร นี่แหละครับเจ้ากรรมนายเวร ในเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเราทำพิธีขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเรียบร้อยแล้ว พิธีกรรมต่อมาที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปทำนั่นก็คือ ตักบาตรขอพรสวรรค์ ในเมื่อเวรกรรมมันหมดไปแล้วอ่ะทุกอย่างจบไปแล้วเราดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ขอพรจากสวรรค์กันครับ ลูกศิษย์ท่านอาจารย์คมเนี่ย คนฮ่องกง คนสิงคโปร์ คนมาเลเซียเนี่ย มาให้ท่านอาจารย์คมดูดวงชะตา เมื่อรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย เขาจะไปทำพิธี ขมาขอขมานะฮะ เจ้ากรรมนายเวร ตามมาด้วยตักบาตรขอพรสวรรค์ นักธุรกิจ เป็นร้อยล้านพันล้านชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเราจะไปดู พิธีกรรม ของท่านอาจารย์คมไตรเวชที่จัดในวัดบางกุ้งนะฮะนั่นก็คือพิธีขมาเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ตักบาตรขอพรสวรรค์กันว่ามีขั้นตอนยังไง บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับที่ ขั้นตอนเนี่ยผมจะถ่ายอย่างค่อนข้างละเอียดแต่ตอนที่ทำพระทำพิธีสวดเนี่ยมันยาวนะฮะมันยาวก็ยาวพอสมควรนะผมก็ด้นลงมาให้สั้น แต่อยากจะให้เพื่อนๆไปทำกันจริงๆเรามีอะไรดีๆก็อยากจะบอกเล่า90ในฐานะเป็นเพื่อนเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันแม้จะไม่เคยเห็นหน้ากันก็ตามแต่เมตตาอุดหนุนหนังสือแม่นาคเนี่ยก็ถือว่ามีบุญคุณกับผม อย่าให้ชีวิตนะครับ ทนอยู่กับความลำบากทนอยู่กับอดอดอยากอยากมันไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าตักบาตรขอพรสวรรค์เนี่ยเป็นยังไง อ๋อ
เป็นการขอพรสวรรค์เบื้องบน
ครับ
มันไม่ใช่การตักบาตรธรรมดาเหมือนที่เราตักกันนะ ที่วัดอัมพวนารามหรือวัดบางกุ้งใต้สถานที่แห่งนี้จะมีการถวายสังฆทานชดใช้หนี้กรรมหรือสังฆทานแก้กรรม แล้วก็ตักบาตรขอพรสวรรค์ทุกวัน จะเริ่มพิธีตอน 11 โมงตรง
ครับ
นะ 11 โมงตรงทุกวันเลย
ครับ
คนที่ดวงไม่ดีคนที่มีปัญหา ชีวิตไม่ว่าเรื่องปัญหาเรื่องอะไรก็ตามปัญหาเรื่องสุขภาพการเงินการงานความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะ เหตุเพราะมาจากกรรมเก่าของเราเอง
อืม
นะส่วนมากอะเท่าที่ผมตรวจดวงชะตามานะ บางคนเข้าใจว่าถูกของมั่งถูกผีมั่งถูกทำมั่ง นะไปดูที่อื่นเขาว่ามาอย่างนั้นก็เชื่ออย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พอเรามาตรวจดูแล้วมันเป็นเรื่องของกรรมเก่า
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรเขาเล่นงานเอานะ ฉะนั้นต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะสิ่งที่จะชดใช้ได้ดีที่สุดก็คือบุญกุศลในพุทธศาสนานะ บุญนี่แหละเราเอาบุญจากการถวายสังฆทานที่ถูกต้อง ถูกต้องตามพุทธบัญญัติถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตถูกต้องสถานที่ถูกต้องการถูกต้องเวลา นะแค่สำหรับสังฆทานเนี่ยแค่นี้สำหรับแค่นี้ แต่มีอานิสงส์มหาศาลถ้าเราทำได้ถูกต้องนะ อานิสงส์แต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยมันจะมหาศาลเลยแล้วทุกครั้งเนี่ยเราก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร จนกว่าจะครบตามที่เขาต้องการว่าเขาต้องการสังฆทานจากเรากี่ครั้งเราทำให้ครบ เมื่อเราให้เขาครบตามจำนวนที่เขาต้องการนะแรงอาฆาตพยาบาททุกภพทุกชาติที่ติดตามมานั้นนะเขาจะอโหสิกรรมให้เรา เมื่อเขาอโหสิกรรมให้เราแล้วเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสงบลง ที่ไม่ดีนะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายจะทุเลาเบาบางและจะสงบลงในทันที แล้วทีนี้ สิ่งที่ดีจะเกิดได้เพราะอะไรล่ะก็การขอพรสวรรค์เบื้องบนไงตักบาตรขอพรสวรรค์ไง การตักบาตรนี่เป็นการขอพรเบื้องบน
ครับ
ตามความเชื่อของพุทธไทยเราว่าสิ่งดีๆเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยฟ้าประทานให้หรือสวรรค์ประทานให้ นะ แล้วการที่เราอยู่ดีๆเราจะไปจุดธูปกลางแจ้งเพื่อขอพรสวรรค์ นะ จุดธูป16ดอกบ้าง31ดอกบ้างตามความเชื่อเพื่อจะขอให้เบื้องบนช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีเหตุและปัจจัยรองรับ นะการที่เราจะขอพรสวรรค์ได้เราต้องส่งบุญให้เบื้องบนก่อน ก็คือการตักบาตรนี่แหละนะการตักบาตรขอพรสวรรค์เนี่ยเป็นการส่งบุญขึ้นไปเบื้องบน นะเมื่อเบื้องบนได้รับบุญของเราพิจารณาแล้วเขาจะเอาบุญของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนแล้วส่งกลับมาให้ นะฉะนั้นมันจึงมีสองพิธีกรรมก็คือการถวายสังฆทานใช้หนี้กรรมเก่าให้เจ้ากรรมนายเวรเข้าไป และเป็นการอธิตักบาตรเพื่อขอพรสวรรค์เบื้องบนขอความสุขความเจริญความสำเร็จอะไรก็เรื่องของเรา
มีสองสำรับนะอาจารย์
มันจะมีสองชุดนะมีสองชุด
สองชุด
แล้วในหนึ่งสำรับเนี่ยจะต้องมีเงินถวายพระหนึ่งซอง นะ
จำนวนเงินฮะอาจารย์
จำนวนเงินไม่ให้ต่ำกว่าอายุของเราเช่นว่าผมเนี่ยอายุ63ปีบริบูรณ์เนี่ยจะใส่ต่ำกว่า63บาทไม่ได้
อ๋อครับ ไม่ได้
เขาเรียกว่าเงินต่อบุญหรือเงินต่ออายุ
ครับ
นะ ส่วนของผมเนี่ยทุกครั้งผมจะใส่ครั้งละ
อ๋อ
100 บาทตลอดมา
เกินได้นะฮะ
เกินได้แต่อย่าให้ขาดนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเงินต่อบุญต่ออายุนะถ้าเรามีความศรัทธาเชื่อมั่นจริง นะเชื่อมั่นในพุทธศาสนาเชื่อมั่นว่าบุญกุศลมีอยู่จริงและเชื่อมั่นว่าพิธีการถวายสังฆทานแก้กรรมของวัดบางลงใต้นี้ได้ผลจริงเนี่ย คุณประสบปัญหาอะไรก็ตามคุณลองมาทำดู นะคุณลองมาทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าทางออกของชีวิตยังมีอยู่จริง
ในสำรับใหญ่นั้นมีอะไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
ก็มีอาหารสดนี่แหละครับเนี่ยก็คือข้าวสุกข้าวสวยเนี่ย2
อ๋อ
ถุงกับข้าว2 ถุง ขนม2 ถุงเป็นขนมสดขนมแห้งก็ได้
โอ้อย่างละสอง
แต่ที่นี่เราจะเน้นเป็นขนมสดเหตุเพราะว่าเราสามารถรวบรวมเอาไว้และเอาไปแจกเด็กได้ ถ้าเป็นขนมสดเนี่ยมันอยู่ได้แค่ครึ่งวันหรือวันเดียวมันก็บูดแล้ว
ก็บูดแล้ว
อันนี้ทางวัดจะเก็บสะสมเอาไว้แล้วก็เอาไปแจกเด็กนักเรียน
ผมเห็นมีน้ำด้วยอาจารย์มีน้ำ
แล้วก็น้ำนะน้ำเปล่านะ ก็คือภัตตาหารนั่นเองสำหรับภัตตาหาร
แล้วสำหรับเล็ก มีอะไรครับสำรับเล็ก
ก็นี่แหละก็คือมีอาหารข้าวหวาน
แบบเดียวกันเลยนะฮะ
แบบเดียวกัน การตักบาตรก็แบบเดียวกันแต่ชุดเล็กกว่าแค่นั้นเอง
อันนี้ กรณีที่มานี่ต้องมาก่อน 11 โมง
ใช่ต้องมาถึงที่วัดเนี่ย10 โมงหรือไม่เกิน10 โมงครึ่งเป็นอย่างช้าที่สุดแล้ว นะ แต่การถวายสังฆทานแบบนี้มันจะต้องตรวจดวงชะตาก่อน
ไปที่สำนักนะฮะพี่สำนัก
ต้องไปที่สำนักหรือจะมาที่นี่ก่อนก็ได้
ครับ
มาดูก่อนก็ได้ว่าพิธีกรรมเขาทำอย่างไร
แต่ก็มีวิธีง่ายๆคือติดต่อคุณเฟิร์น
แล้วก็มาถามรายละเอียด ใช่
จัดเรื่องสำรับอาหารเรียบร้อย
เพราะว่ามันจะต้องตรวจดวงชะตาแต่ละคนดูว่ามีจุดบอดอะไรในดวงนั้นบ้างและมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่เท่าไหร่
อ๋อ ครับอาจารย์
อายุเท่าไหร่จะต้องถวายสังฆทานกี่ครั้งเขาถึงจะยอมรับนะ
กี่ครั้ง ครับ ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์คนนี้เป็นคนสิงคโปร์ใช่ไหมฮะ
มาจากสิงคโปร์
มาจากสิงคโปร์
อันนี้มาครั้งแรกเลย
เขามีความเชื่อยังไงครับอาจารย์จึงมาที่นี่
ก็ไปเจอกันที่โน่นแหละนะแล้วทีนี้ก็คือธุรกิจมีปัญหา
โอ้ครับครับ
ในช่วงนี้นะเราก็ตรวจดูให้แล้วก็แนะนำให้มาถวายสังฆทานแก้กรรม
ครับ
ซึ่งคนสิงคโปร์จะมากันตลอด
ตลอดนะฮะลูกศิษย์
นะ เรียกว่าตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่ปีแรกเลยนะ
ครับ
ก็มีคนสิงคโปร์มาตลอด
โอ
แล้วเมื่อวานก็คนฮ่องกง
้ ครับก็อ๋อเมื่อวานก็มาโอ้ครับ
เมื่อวานมาจากฮ่องกง มาคณะหนึ่งมาจากฮ่องกง
ครับ
เมื่อทุกท่านพร้อมกันดีแล้วก็จากนี้ไปนั้นตั้งใจบูชาพระกราบพระและกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกัน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพเจ้า
ต่อไปให้ทุกท่านบอกชื่อนามสกุลและอายุของตนเองทุกท่าน
บริบูรณ์เป็นชาย
ว่าตาม ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
กับทางบริวารเหล่านี้
กับทางบริวารเหล่านี้
พระภิกษุสงฆ์
แก่ ขอพรสวรรค์ทุกชั้นประการ
ขอข้าพเจ้าพ้นจากดวง
ขอข้าพเจ้าพ้นจากดวง
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ผิดหวัง
ผิดหวัง แตกแยก
ถูกหลอกถูกโกง
ถูกหลอกถูกโกง
ล้มละลาย
ล้มละลาย
และดวงมรณะ
และดวงมรณะ
ท่านใดที่มีดวงมรณะบอกคือมรณะไป
6 ปี 28 ปี
ไปโดนปมอะไร
52 ปี ขอเจ้ากรรมนายเวรรับดวงมรณะนี้คืน
เจ้าพร้อมครอบครัว
ขอข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ญาติมิตรบุตรบริวาร
ญาติมิตรบุตรบริวาร
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
มีแต่ความเจริญ
มีแต่ความเจริญ
ในตำแหน่งหน้าที่
ในตำแหน่งหน้าที่
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
ชื่อเสียงลาภยศ
ชื่อเสียงลาภยศ
รุ่งเรืองตลอดไปด้วยเถิด
รุ่งเรืองตลอดไปด้วยเถิด
ยะถาวริวหาปุราปะริปูเรนติสาคะรังเอวเมวโตทินัง
กุศลอานิสงส์สังฆทานในวันนี้ครั้งนี้ ขออุทิศให้กับเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายทุกภพทุกชาติจงได้รับเมื่อได้รับแล้วขอท่านจงได้ไปเกิด
ปาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ถ้าหากเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะเตรียมของนะฮะ ท่านอาจารย์คมนายเวทแนะนำครับให้คุณเฟิร์น ฝากคุณเฟิร์นเนี่ยช่วยเป็นธุระให้หน่อยในการที่จะทำพิธีเตรียมของไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน เดี๋ยวไปฟังท่านคุณเฟิร์นนะฮะ อธิบายว่าต้องทำยังไงขอเบอร์ของคุณเฟิร์นนิดนึงครับเบอร์อะไรครับ 099 454
9 1A
9360 9366เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับคุณเฟิร์น ก็เตรียมเลยนะฮะว่ามาที่นี่นะครับสะดวกสบาย เดี๋ยวขึ้นเบอร์คุณเฟิร์นให้ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับคลิปดีๆมีประโยชน์โดยไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงมีที่ช่องเจ้าพระยาชาแนลเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้า